กลับสายน้ำอย่าเพิ่งรีบไปไหนวันนี้อากาศเย็นเป็นใจ ตีสองตีสามนั่นแหละครับแกมีจะมา
ขอพาดสดเลยมั้งเนี่ยออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับขณะนี้ระหว่างแสงอาทิตย์สายน้ำตะวันตกแล้วก็หมื่นไววรนาถสายน้ำตะวันออกนะครับตอนนี้แสงอาทิตย์แบเบอร์
ขออภัยครับท่านขออภัยครับท่านวีรกรครับขออภัยครับคู่นี้คู่นี้ในนามเพชรชมพูอินสีทองครับอินสีทองอินสีทองไปกันมานี่สักคู่ในนามเรืออินสีทองจากโกปักจากการเอาลุยแสงแสงนำฟ้าแสงนำฟ้าเพชรชมพูเพชรชมพูเพชรชมพูเริ่มไล่กันทางเริ่มไล่กันมาขอมือกันมามันทันแล้วมันทันจะตามทันไม่ทันเลยโกปักเอาลุยอินสีทองจะตักปุ๋ยหรือว่าลองเสาลองเสาลองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจากมาถูคนเห็นสุพรรณแต่สลับปุ๋ยมาลับผมตักหลวงอาจารย์เป็นผู้วางแผนเป็นผู้วางแผนเป็นที่จังโกปักเอาลุยโกปักอินสีทองเป็นเป็นสีเป็นเป็นสีเป็นชมพูเป็นชมพูเป็นชมพูจากกันพบที่ไหนเริ่มไล่ขับตับแตกเริ่มไล่ขับตับแตกกันตามมาทันไม่ทัน
นำมาประมาณหนึ่งแขนแล้วครับ ว่าแล้วระยะสุดท้าย ร้อยห้าสิบเมตรครับอินทอง โถผีตีเลย ผีโค้งแสงนำเข้ามา ผีคุ้มเชิง เพชรชมพู ว่าแล้วเรามีสั่งบรรทัดที่ใส่